มีมีหยังอยู่ห้องนี่จังหรอฮะ มีหยังน่ะมาเบิ่งอยู่มาไขเบิ่งอยู่จะว่าขังผู้ชาวไว้บ่จักนี่
โดดไม่ได้
อ๋อลาดลาดลาดทางหน้าลาดลาด ลาดรถ พอมาเปิดเมื่อใดก็ล็อกล็อกหน้าห้องนี่มันแปลกๆแท้ว่ะ แม่น ว่าสิเปิดเมื่อไหร่ก็ล็อกตลอดว่าสิเปิดเมื่อไหร่ก็ล็อกตลอดคือว่า
บ่น้องจ้อย
แปะ
ต้องต้องเคาะสามบาทเตือนก่อนไหนให้ออกทางนั้น
เนาะ มีหยังกันแน่อยู่ในห้องนี่
เคาะนี่สามบาทเด้อ บ่ใช่ออกบ่ทันไหม
ฮะคอยเห็นเด้อ
ดอกในแล้วบาทเอาดอกในแล้ว
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ยอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะเช่นเก่าเช่นเคย พบพ้อกับช่อง YouTube มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจาก ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมาอ่าได้มือสองมือได้พี่น้อง กะ <coughs> มาเข้าอัปเดตเวียกงานของบ่เวียงอีกคือเก่าอยู่ทางบ้านทางเรือนของ น้องจ้อยพี่น้องเนาะ บัดอ่า นั่นพี่น้องเลยเนาะ มาเบิ่งเวียกงานเฮาคือเก่าเพื่อนน้องจ้อยความคืบหน้า มามื้อนี้ก็ยังยังคือเก่าพี่น้องตั้งแต่บ่เวียง เมื่อมื้อนั่นแหละอ่าสงสัยน้องๆเพิ่นหยุดเลย เพิ่นบ่มีการเฮ็ดหยัง เว้าง่ายๆซะเนาะเพียงเนาะ ก็ยังบ่ได้มีการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นน่าจะหยุดคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาเบิ่งมาชมกันดูว่าเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนน้องดาก่อนบ่คือว่าแนวใด อันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเฮาก็บ่ได้เร่งได้รีบเนาะพี่น้องเนาะว่าช่วงนี้ก็ยังมีเคสของรจนา ที่ว่าบ่เวียงกำลังกับทีมงานปรึกษากันอยู่พี่น้องเนาะ แต่ก็ ช่วยเบิดทุกคนที่ความตกทุกข์และยากตกระกำลำบาก ก็ช่วยเพื่อให้มันผ่านพ้น อ่าไผสิเว้าในหลายก็ยากเนาะพี่น้องในเมื่อเฮา อ่าเต็มใจอยากช่วยแล้วเฮาก็ช่วยให้มันถึงที่สุดพี่น้องเนาะ จังไดก็ยาก ก็ขอขอบบุญขอบคุณอ่า เอฟ ซี ด้วยว่าแม่ๆฮักแพงเบิดสุขุทุกคนเนาะว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศมีเกาะมีกาเนาะพี่น้องประเทศใดก็แล้วแต่พี่น้องไอ้บ่เวียงกับบ่จักคือกันคำเพิ่นคอมเมนต์บอกจังสิฮู้เนาะ ก็ขอบบุญขอบใจหลายๆที่ว่าให้กำลังใจและให้ฝากความห่วงใยคิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าในการทำคลิปพี่น้องเอ้ยบางคนก็ว่า อ่าบ่มีปัญญาหรือว่า จะช่วยเขาก็ยังมาเป็นยูทูบเบอร์อันนี้ก็ นอกจากอันการที่ว่าบ่ให้กำลังใจกันแล้วก็บ่จำเป็นต้องเว้าหรอกถ้าว่าบ่ฮู้อีหยังนะเนาะพี่น้องเนาะอ่าเรื่องของเรื่องทุกคนน่ะก่อนสิผ่านจุดจุดอ่าความนี่มาก็มันบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเนาะต้องอันนั้นพี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงถ้าว่ามันบ่ถูกใจเนาะ อ่าเฮาก็อยากเฮ็ดให้มัน ไล่เบิดทุกคนอยากคำมีเงินนะโอ้ยบ่เวียงบ่ต้องมาอ่าให้บ่แม่ เอฟ ซี ช่วยคำบ่เวียงมีเงินมีคำมาดีนะพี่น้องเอ้ยช่วยเราโลดคือสาวรจนานะช่วยเราข้ามไทยเลยเขาบ่เวียงมีเงินอะดีนะบ่ได้อันคิดหยังอันนี้ย้อนย้อนหยังก็ย้อนว่าบ่มีรถล่างก็บ่มีรถล่างพาหนะก็ต้องอาศัยหมู่คู่อาศัยทีมงานเนาะพี่น้องเมื่อจุคู่จุคนคือกันที่ช่วยมาก็จังใดก็ต้องฝากนำพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เฮาสิเข้าไปเบิ่งความคืบหน้าทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าเอาความหักแพงกันหักแพงกันให้มันดีที่สุดพี่น้องเนาะจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันนะพี่น้องครับแวะเวียนเข้ามาทางนี้เพราะว่าเฮาบ่ได้มาสองมื้อมันจะมาเบิ่งงานทางนี้นี่ก็สิเป็นห้องน้ำน้องไม้อ่าดินแห่ได้อันนี้ขุดลงไปเด็กบ่เด็กก็ยังบ่วิดดินแห่เนาะหาก็ได้ประมาณเมตรหนึ่งพี่น้องเนาะอืมเจอของแท้ของแข็งอะดีเจอของแท้อะดีเนาะบ่แม่นของคอยพี่น้องเอ้ยอ่าดูสิเจ้าเฮ็ดแบบได้ห้องน้ำได้มานี่อยู่สิถามเบิ่งในความคิดหั้นนะ
นี่เด้อ
โดย
ก็ยังบ่ได้อันนั้นต้องถามผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
บ่
ต้องถามทางเจ้าของเงินแต่ว่าเพิ่นให้ขุดก่อนซื่อ
โอ้
เพิ่นว่าให้ขุดขุดขุดคุมรถว่ะ
อืม
ก็เลยคือมือแต่ว่ายังใครอยู่เจ้าเบิ่งน้ำได้มือแทกเนาะ
โดยโดย
แทกเพราะว่า
โดย
ทางตุชิตก็มอบให้ทางหมู่ทางบ่าวเวียงเบิ่งรถเด้อว่ะเพราะว่าคาลูกได้มือนะ
โดย
เจ้าแทกมาทางนี้เนาะ
อันนี้ทางนี้ข่อยแทกให้เป็นขุมมันน่ะชื่อชวนโตของน้ำนี่ข่อยให้เฮ็ดมาสินะให้ปิ้นหน้าอันปิ้นหน้าประตูอยู่พี่
เป็นประตูทางนี้
หากแต่ว่าเป็นอันคนอยู่ทางนอกอยู่ว่ะอ่าบ่ให้บ่ได้แบบว่าคือว่าได้ได้ยินว่าลุงแก้วว่าอยากไล่อันห้องน้ำอยู่นอกเลยบ่ให้ติดกับเพื่อนบ่
แม่น
อืม
เพราะว่าทางอันเจ้าของเงินเพิ่นก็ว่าในนั้นทางอันพ่อผู้ใหญ่เพิ่นว่า
อืม โดย
อยากให้เฮ็ดเพราะว่าทำเฮ็ดติดกับเพื่อนแหละห้องน้ำมันมันเป็นสิ่งที่เปื้อนหั้นนะ
อืม
ถ้าหากว่าเฮามีแผนนั้นเฮ็ดอันเฮือนครัวได้จังก่อกับติดกับเพื่อน
โดยโดยโดย
เพิ่นว่านะจังก่ออันเฮาจังก่อกับเพื่อนได้เป็นเฮือนครัว
อืม โดย อืม
แต่ส่วนของน้ำนี่อยากให้มันแบบบานอยู่นอกเลยหั้นนะ
อืมอยู่นอกได้ให้ให้เฮ็ดอยู่พุ่นหากแต่เฮ็ดไปแบบชั้น
เฮ็ดไปแบบชัด
และอ่าชายคาน้ำก็ให้มันลงทางนั้นหั่นน่ะ
ลงพุดเลยเลยเนาะ
แม่นแต่ประตูออกมาทางนี้
ประตูเจ้าคิดว่าเฮากับปินออกมาใช้เฮือนเนาะ
แม่นปิ่นออกมาใส่เฮือน
สมมุติว่าแบบนี้พี่น้องเนาะลงมาก็ขายเขาเลยเนาะ
มาเปิด แต่เฮาออกมากับไขประตูเฮือนครัวออกก่อนคำว่าคำว่าสิอันเฮ็ดอยู่นอกหั้นนะ
เฮือนครัวสิอยู่ทั้งพี่เลย
ฮะเฮาบ่ได้บ่ได้ออกชุดเบิดสามห้องบ่
บางที่
คือได้ยินลุงแก้วว่าว่า เห็นว่าชุดสามห้องเลยป่ะ
ก็อันนี้เลยบ่
แม่น
สมมติว่าก็กะถ้าตัวนี้ก็สิได้อยู่แต่ค่านี้เนาะ
สามเมตร เพราะว่าห้องน้ำมันสิอยู่พี่เด้อยู่ชิดเด้มันสิจงไว้เมตรหนึงนะระหว่างประตูห้องน้ำกับเรือนครัวนี่
เอ อ มันมันมันบ่ได้ฮอดพี่บ่ของน้ำ
บ่บ่บ่เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาสิเด้ เฮาเฮ็ดมาแบบนี้เด้ มันสิยาวไปสิเด้
เออมันสิกว้างยาวแบบนี้
แม่น
แต่ว่ามันสิยาวมาในนี้ของน้ำเนาะ
แม่นแม่น
กลับมาในนี้ในห้องน้ำมันสิอยู่ประตูมันสิอยู่บางนี้เนาะ
แม่นถ้าเปิดประตูตัวนั้นแล้วก็ต้องมาเปิดประตูตัวนี้อีกนะ
เออเงินครัวก็ก่อมาบางนี้ก็ได้เนาะชุดกะนี้ก็ได้เนาะ
แม่นแม่น แม่นสามเมตร
ชุดกะนี้
โดย
ชุดกะนี้ก็ยาวไปพุ่นเลย
พอดีเฮาเทสมมุติว่าเฮาเทกันเปื้อนนะว่าง่ายๆซะเทกันเปื้อนกันต่อกันหั้นนะ
ต่อกันเลย อื
ก็
ม
เห็นดีอยู่บ่ใช่ปะคอยบอกหา
เห็นดีอยู่
ลุงแก้วอันมัน
แต่ว่าคะแนนเขามีงบเนาะเห็นไปท่านก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
แต่สำคัญแม่นเขาก็ถ้าถามทางอัน
ผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึง
ทางทางพ่อทางเจ้าของเงินเพิ่น
โดย
แต่ว่าเพิ่นว่าได้ใดก็ให้เฮือนแล้วก่อน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันชี ซ่านะ
อืม
เดี๋ยวมันชีช่อเชิญกัน
แม่นแม่นแม่นเพราะว่ายังหลายเติบได้นี่เนาะ
บ่ว่ามันยังสลายเติบได้ยังตัวนี้แล้วก็ยังหลังนั่นอีกเด้บัดนี้
สี แม่นแม่น
ต้องให้หลัง
โตสิ
แล้วก่อน
มันมันสิช้ากับตัวทาสีอีกพี่น้องเนาะมันอยู่มันอยู่สูงยันตกนะ
บ่
มันก็อยากช้าแน่ได้
ผู้เนาะเทิงผู้เนาะ
แม่นต้องต้องระมัดระวังอีกผู้อะไรขึ้นไปทาไปหยังก็บ่แม่นของง่าย
พี่น้องเอ้ย
ตรงนั้น
ปรึกษากันครับบ่เวียง
โดย
เรื่องอ่า
แม่น
ห้องน้ำบัดนี้ต่อมาเรื่องห้องน้ำครับ อันเรื่องห้องน้ำนี่แม่นเท่าอัน อันนี้เท่าอันเท่าเฮือนแล้วก่อน
โดย
ทางอีพ่อว่านะ
อืม
ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ
อันบันไดบันไดนี่แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
แล้วเลยได้แล้วเบิดแล้ว
อืมเบิ่งไปเบิ่งก่อน <coughs> พี่น้อง
เบิ่งเดี๋ยวสิ ไป อ่าอัปเดตเบิ่งพี่น้องเนาะทาง เพื่อนของ น้องจ้อยนะ ยังบ่ได้มีหยังเปลี่ยนแปลงดอก
เนาะ
ก็ได้มีแต่ตอนหัวกันไดอย่างเดียว
เออยังมีการเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าคืออันนี้แหละนี่ฮักช้ำนี่นะ แต่ว่าคนเหยียบยักกัน
แน่นอนอยู่แล้วนะ
บ่ได้บ่ได้เก็บเมียนเนาะตัวเรือนี่นะพี่น้องฮักเลย ไว้เฮ็ดเรือนครัวได้เฉย
เนี่ยพี่น้อง แล้วต่อหัวขั้นไรบัดนี้เนาะ ไปคิดขึ้นมาเบิ่งก่อน
เรือสองแผ่นื
อ ม อืมแหน่นาได้บัดนี้พี่น้องยังเดือทาสีเนาะ อืม ตามมงกบอยู่นี่พี่น้อง
แน่ครับคือว่า
เห็นอยู่ แต่ว่ามันเป็นไม้อันนี้มันบ่อยากเกี้ยง นอกจากเขา
เดี๋ยวแรกจะมีทาสีมีอย่างใส่พี่น้องเนาะ
สีเอา
ทาสีใส่ แต่ว่าคนก็แบบว่า ทาแป้ง
แกเพิ่น <coughs> แก้ไขจุดนี้แล้วเนาะ เพิ่นแก้ไขจุดที่อันขึ้นมาแต่หัวต่ำแล้วเนาะ
เออปาดออกแล้ว
อืม
แต่ว่าทากระแป้งน้ำแดงพี่น้องคน งามอยู่แล้ว คนกันยังนั่นอยู่ยังเป็นพริกไหน
อ่ะ พี่น้องเนาะ คือว่า ระหว่างนี้กับระหว่างนี้อ่าเป็นแก้ไขมื้อนั้นพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปเฮือนน้องจ้อยเนาะพี่น้องว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความคืบหน้าหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากนำ เอฟ ซี บัดจุกูทุกคนที่นั่นเทรนเนอร์มันดูสิมา <coughs> ก็นั่นอยู่พี่น้องการเปลี่ยนแปลงหรือว่านั่นยังยังหลายอย่างเพื่อนน้องหมายยังหลายอย่างบ่ได้อันว่าสีนั่นพี่น้องทางพุ่นเพิ่นยังเข้าไปพุ่นอยู่อืมอืมตอนนี้ก็คือว่าเนี่ยพี่น้องเนาะพังไปเบิ่งไปเรื่อยๆอ่าว่าน้องๆเพิ่นสิได้นั่นพอเฮ็ดพร้อมกันสามหลังนี่เพิ่นแบ่งเฮ็ดนะอันนี้เฮ็ดเพื่อนลูกเพิ่นแน่ผู้เบิ่งเดี๋ยวสิมาเบิ่งเฮือนน้องจ้อยยังบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหยังปูนก็ยังเหลือตอนแรกเราคิดว่าอุปกรณ์เพิ่นเบิดพี่น้องเนาะอ่าเนาะพี่น้องอืมคือว่ายังคือเก่ายังบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะว่ายังบ่ได้เฮ็ดหยังหลังคอกหลังคายังบ่ได้มุงอือฮึ
มันจังดังเนาะ
ง่ายได้บ่ว่าอันเฮายังสิใช้ไม้อันนั้นอีกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเบิ่งไปแต่ละนั่นความคืบหน้าว่าง่ายๆว่ายังบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะโอเคอืมครับเข้ามาเบิ่งเนาะคือว่ายังคือเก่ายังบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหยังอ่าตัวนี้ก็ยังบ่ได้ใช้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาให้เพิ่นใช้ก่อนอยู่แล้วตัวนี้จุดนี้ล็อกห้องบ่ห้องมีมีหยังอยู่ห้องจังดอกฮะมีหยังน่ะมาเบิ่งอยู่มาไขเบิ่งอยู่จะว่าขังผู้ชายไว้บ่จักนี่
ตูน
ตูดไม่ได้
อ๋อลัดลัดลัดทางหน้าลัดลัดลัดรถ
โดนออกเด้อ
พอมาเปิดเมื่อไหร่ก็ล็อกล็อกหน้าห้องนี่มันแปลกๆแท้ว่ะแม่นว่าสิเปิดเมื่อไหร่ก็ล็อกตลอดว่าสิเปิดเมื่อไหร่ก็ล็อกตลอดคือว่า
บ่น้องจ้อย
แปะ
ต้องต้องเคาะสามบาทเตือนก่อนไหนให้ออกทางนั้น
เนาะ มีหยังกันแน่อยู่ในห้องนี่
เคาะนี่สามบาทเด้อบ่ใช่ออกบ่ทันไหม
ฮะคอยเห็นเด้อ
ดอกในแล้วเอาดอกในเลย
โอ้ยเขาล็อกไว้ทางในบ่โอ้ยเนาะบ่ได้มีหยังเนาะโอ้ยย่านคนมาลักเที่ยงนี่บ่น่ะเออพวกสะบอกสวรรค์น่ะบ่ได้ย่านคนมาลัก
เลย
ย่านมาลักเที่ยง
สบายดีเด้อ
โดยอ้าวพี่น้องคิดว่าขังไผไว้นะมาแต่ละมื้อเราคือเห็นล็อกล็อกห้องนี่จงชายจองห้องนี้ไว้นะเนาะห้องนี้คือจะเอาห้องนี้นะเบิ่งนี่เนาะอืมได้เห็นหยังแล้ว
ทั้งพ่อว่าว่าเทศเทินน้องชลาแล้วก็จะมาโบสถ์ลุมอยู่ที่ประมาณสามมื้อก็แล้วเลย
ความ เพิ่นเว้านะ
โดย
อืมเพิ่นสิโบกอยู่พุ่นประมาณสามมื้อ
โดย
อ๋อโดยโดยโดยอืมอืมอืมแต่ว่าความคืบหน้าทางนอกนี่ยังบ่ได้มีหยังเนาะ
โดย
ยังตั้งแต่มื้อนั้นเลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวพากันไปเฮ็ดอยู่พุ่น
โดย
อืม
คนงานก็บ่หลายแน่
อืมคนงานก็บ่หลายเดี๋ยวพากันแบ่งไปเฮ็ดทางพุ่นให้มันอ่าอีกสามมื้อเพิ่นว่าได้ออกบ่อยู่พุ่น
ประมาณนั้นแหละแล้วอยู่ดอกสามมื้อเพราะมันทางในก็แล้วสิแล้วมื้อนี้ออกนอกอะตอนแรกก็ได้ออกนอก
อ๋อ อืม อืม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 นะมีแต่เอาตามนะเว้านะคำว่าสามมื้อก็ประมาณสามมื้อเฮาย้ายมาเฮ็ดพี่ย้ายมาก็อยากเฮ็ดอันเพิ่นเด้งของน้ำของครัวให้แหน่ก่อนเพราะว่าเฮาก็วางแผนไว้อยู่แล้วเนาะอยากเอาห้องน้ำของครัวนี่ก่อนว่าห้องน้ำมันอยากสำคัญเลยเนาะ
แม่
เฮามายามนี่ก็มันอยากยากแน่พี่น้องไปเข้าห้องน้ำห้องในเฮาอยากเอาห้องน้ำก่อนพี่น้องเนาะก็เฮือนน้องดาวก็มีอยู่ถึงมื้อเพิ่นบ่อยู่ก็บ่ได้เข้าคือเว้าแหนะ
โดย
เฮือนมื้อน้องบ่อยู่ก็น้องก็ล็อกเฮือนล็อกหยังก็เพราะว่ามีประตูประต่างน่ะบ่ติไผอันนี้ก็มีประตูประต่างเฮ็ดกระจอกกระแจเพิ่นผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้แล้วก็เฮาก็อยากล็อกเฮือนน้องจ้อยก็คือกันต่อไปอ่าสมมุติว่าเฮาสิไปทางนอกหรือว่าไปหยังเฮาบ่ได้อยู่ก็ต้องล็อก
โดย
ต้องล็อกต้องปิดอ่าตรวจเช็คเบิ่งก่อนประตูแต่ละใบแต่ละปล่องเฮาต้องล็อกบ่แม่นว่าเฮาไปเดี๋ยวเฮาสิปะเฮือนเปิดอ้าซ่าบ่ได้
โดย
ลางเทื่อก็นั่นเออเนาะพี่น้องเนาะสมมุติว่าอ่าห้องน้ำเฮายังบ่มีหยังก็สมมุติอ่าทางลุงบ่มีก็เฮาล็อกทางในพี่ไว้อ่าสมมุติว่าเฮามีเครื่องมีหยังแล้วล็อกทางในไว้เนี่ยเฮาเปิดประตูตัวนั้น
โดย
อ่าเปิดประตูตัวนั้นน่ะมาเข้ามาเข้าไล่เข้าไล่แต่ห้องน้ำห้องครัวก็เข้าห้องเฮือนตัวเฮือนก็เข้าบ่ได้นะอันนี้ก็เว้าไว้ซื่อดอกพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าอันนั้นก็ต่อไปก็ถ้าว่านั่นก็เพิ่นก็มาอยู่เขาลุงแก้วลุงหยังนั่นคือบางทีก็คำว่าเฮือนน้องจ้อยแล้วก่อนก็เพิ่นก็สิมานอนนำกันนี่แหละก่อนเนาะ
โดย
แต่ว่าเฮือนน้องคือสิพร้อมกันนะเพิ่นเฮ็ดทางพุ่นก็คือว่ามีประตูมาหยังแหน่เนาะ
มีแล้ว
มีแต่บานผอกบานพับบ่จิตเพิ่นก็ซื้อเข้ามาได้
โดย
นี่คือสิพร้อมกันนี่แหละเพิ่นเด้งเฮ็ดขึ้นพร้อมกันอยู่แล้ว คือว่าเฮ็ดสามหลังพร้อมกันเนาะมันก็เลยใช้เวลาแน่พี่น้องเอ้ย ความคืบหน้ามันก็อาจสิบ่อ่าเปลี่ยนแปลงหยังหลายหลังจากเราบ่ได้เข้ามาสามมื้อเนาะพี่น้องสามมื้อนี้มื้อที่สามเข้ามา อ่ะออกมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อือฮึ นั่งแยงหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ
สบายดีเด้อเว้าหยังเด้อ
เฮ็ดนั่งแยงอยู่นี่อยู่ว่าแยงอีหยังฮะ
แยงเบิ่งห้องน้ำจ้อยอยู่แหล้ว
เออ เออยังคือเก่าเนาะ
คือเก่า
ยังคือเก่า
แกะไม่ต่อ เอาตีเอาสิเอาสเล็ก
อืม เนาะเนาะ เออ ทางคุณครับออกมาคุณของน้ำในเสียงดังแป๊กแป๊กแป๊กเนาะ
นิดให้เฮ้ย
โอ้เฮรายดีของเราเนาะเฮเบิดเลย เออเจ้าตั้งมีดวงมีบุญดีนะน้องจ้อยเจ้าคำเฮนั่นน่ะมือเจ้ามุนหมดแล้ว
อืม
อดีเนาะ
บ่มีฮอดหมู่ฮอดชาติว่าจะมาซอย
โอ้ย ไปก็จะจะโอ้ยไปหานั่นนะอยู่ว่านะขุดแนวอื่นก่อนให้น้องจ้อยขุดผู้เดียวซะก็จะว่าได้ ถือว่ามีดวงเฮงน้องจ้อย มีบุญหลาย ตัวนี้น่ะเทคานห้องนี่นะบ่
โดย
อ๋อ
ข้าแล้วก็ตั้งวงกบคือว่าวบ่
บ่ <laughs> สิเฮ็ดประตูช่องบ่ของน้ำกัน
ตุ้มช่อง
อืม อืมอืมคือว่างานน้ำนี่นะเฮาวางระบบให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าให้เพิ่นเฮ็ดอ่าใส่ลูกแก้วบอนใดบอนใดใส่ช่องลมบอนใดบอนใดนะพี่น้อง
ก็อีหยังเฮ็ดจูรูอยู่
อืม
มีแต่ลงมือเฮ็ดเนาะ
เอาต้นตีอ่ะทบลง
เริ่มอยู่บ่แม่นเลย
มันดุดออกจากไม้เด็ก เด็กตะปู อืมเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่า รอเพิ่นสาบเพื่อนน้องซาร่าโบกเพื่อนน้องซาร่าแล้วเนาะ
แม่น
อ่าตอนแรกคอยคิดเข้ามามื้อนี้คิดว่าเพิ่นสิบ่มีพวกอุปกรณ์มาหยังนะปูนปีนเบิดนะ
อืม
มากะยังอยู่กับบ่เป็นหยังมีแต่เฮ็ดตัวนั้นแล้วก่อนก็ได้คือกันเฮาก็แบบ บ่ได้อันเร่งบ่ได้พาวดอกพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพิ่นสิเฮ็ดเพราะคนงานก็บ่หลายเนาะ
โดย ทีแรกเพิ่นก็เพิ่นว่าสิเฮ็ดเด้อน้องจ้อยว่ามื้อนี้เนาะคนงานเพิ่นบ่มาหลายบ่ว่า
เฮ็ดไป
โดย
ข้อยแล้วก็คิดว่าเพิ่นเฮ็ดข้อยก็พามามื้อนี้
อืม บ่จะมาแต่เช้าบ่
<laughs> เออบ่ได้เช้าดอกก็เที่ยงมา
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
เออมาเพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ด
เขาว่าเจ้าสิแล่นตามหลังข่อยเมื่อวานบ่แล่นเนาะเขาคือบีบแกปิ๊กๆตอนเจ้าง่วงมาเบิ่งบีบแกใจข่อย
ฮะ อ๋อวานนี้เจ้าไปไสอะนะ
ฮะ
ไปไสอะนะ
เอ่อไปหาห้องเช่าให้สาวรจนะ
โอ้ข้อยเลยคิดว่าเจ้าไปหาซื้อของกินเพราะเพราะว่าของก็ค่ำแล้วเอ้าสิขึ้นไปเฮือนน้องจ้อยบ่วะว่าดอกสิขึ้นมาแล้ว
แม่น บ่บ่ โอ้มันค่ำ <laughs> ค่ำแล้วบ่ได้มา
อ่าสี่ห้าโมงได้ผู้วานนี่ฮะ
โดย
อืมเอาเพิ่นเช่าอยู่แถวนั้นบ่
แม่น
โอ
ข่อย้นี่ได้เช้า
อืม
เพิ่นบ่มีหยังดอกเพิ่นมาแต่โตบ่ได้มีเงิน
พระเจ้าเช่าให้
แม่น
อ่า
อืม คือว่าอุปกรณ์นี่ยังมีน้องจ้อยเนาะถ้ากลับมาเฮ็ดนี่คือว่าบ่
โดย
อ่าย่านว่า เอฟ ซี ว่าอ๋อบ่เวียงบ่ไปอัปเดตเบิ่งงานเบิ่งหยังว่าเครื่องของเขาบ่มีจังซั่นจังซี่หั้นนะเนาะ
โดย
เฮามาเบิ่งนี่คือว่ายังบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหยังพี่น้องก็ยังคือเก่า นี่คือว่าห้องน้ำนี่ห้องน้ำห้องครัวนี่ห้องครัวน้องจ้อยนี่สิได้ใหญ่แน่เพราะว่าเฮาเฮ็ดห้องน้ำให้มันน้อยหั้นนะพี่น้องเฮาบ่ต้องจำเป็นว่าห้องน้ำนี่จำเป็นว่าต้องใหญ่แต่ว่าซ้ำนี่ก็ถือว่าใหญ่เติบแล้วนี่เพราะว่าอยู่พี่เนาะเพื่อเฮาไปพุ่นก็หลายเติบเนาะ
แม่น แม่นมันยาว
แม่น
มันยาวเนาะ
ยาวพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ากว้างนี่ประมาณจักเมตรกว้างนี่
เม็ดเท่าไหร่วะลุงวัดเบิ่งอยู่มื้อน่ะ
อืม
อาจสิประมาณเม็ดห้าสิบนี่บ่จักเนาะ
ประมาณเมตรห้าสิบ
แม่นประมาณนี้
แต่ว่ามันยาวพี่น้องเนาะ
แม่น มันไล่ยาวมาสิ อืม
ของครัวมันใหญ่เลยเนาะ
ห้องครัวนี่ใหญ่อ่าใหญ่เพื่อหยังเพื่อว่าเฮาสิได้อัน
ยาวใหญ่เลย กว้าง
กว้างแล้วก็ตู้อ่าใส่ถ้วยใส่บ่วงต่อไปเนาะในอนาคตสมมุติว่ามีเศษไม้เศษหยังเรือแบบว่า ไม้ฉลอกฉลาเรือแบบนี้นะพี่น้อง เฮาก็
ส่วนน้องจ้อยอยากซื้ออุปกรณ์แต่งเฮือนเพิ่นแล้วเนาะคันหาเงินได้อนาคต
โดย
ซื้อเข้ามา
สมมุติว่าเฮาอ่า ไว้เฮาตากผ้าตากหยังก็แบบเฮาเก็บแบบว่าเฮาตากอยู่นอกมันยังบ่แห้งตอนแลงเฮาเก็บเข้ามาวางไว้ก็ได้นะ
แม่น
อ่าเชื่อ
ว่ายามฝนก็ตากอยู่ในเลย
แม่น เพราะว่าสมมุติว่า เฮาได้อันเกาะออกไปทางนั้นแล้วใครอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้ตากอยู่นั่นเพราะว่าตอนนี้มันยังมีแต่เฮือนใหญ่เฮือนอันนี้ซื่อ อืม
ก็ออกไปเลยสามารถเทือนไปจอดเพิ่นจังหน่อยเนาะ
เดี๋ยว ตอนนี้ก็คือว่าใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะใหญ่เติบแล้ว
แน่นอน
พากันกินข้าวกับหยังมื้อนี้น้องจ้อย
กินปิ้งปลากับแกงไก่
โอ้ คือกินแนวแซ่บแต่ว่ายังอยู่บ่ ฮะ
จัก
<laughs> ปิ้งปลากับแกงไก่บ่ น้องตุชายบ่ได้กินนำเพิ่นบ่
บ่ข่อยหากินข้าวมาข่อย
เออ อืมๆๆโดยโดยโดย
ข้าวมาแต่เฮือน
อ่าเนาะ คือว่าคักหลายพี่น้องเนาะ ตัวนี้ช่องตัวนี้ก็แบบว่าเพิ่นนั่น ก็ขึ้นมาพอได้อ่าพอใส่อ่า ช่องลมตัวลายดอกไม้หั่น แบบ ให้ให้มันสูงจักหน่อยบ่ให้บ่ให้มันบ่ให้มันต่ำส่ำตัวนี้ให้มันสูงกะว่าคนช่องบ่ได้นะตัวเราใส่ช่องลมว่าช่องลมตัวนั้นมันสิซื่อไปสิได้มันบ่ได้มีแบบ ตันลงคือตัวนี้ อืม
ดินนี่จังหวัดสะสะ
<coughs> มื้อปีใหม่น่ะพากันหยุดบ่น้องจ้อย
ฮะ
พากันหยุดเวียกบ่มื้อปีใหม่
บ่ช่ำเช้าเฮ็ด
ฮะ
เฮ็ดแต่ช่ำเช้า
เฮ็ด
เมื่อวานนี่ครับบ่ ก็มื้อใด
มื้อที่หนึ่งเมื่อวานเนาะ
ที่หนึ่งวาน
แม่น
วานนี้เฮ็ดเวียกข่อยมาอยู่วานเฮ็ดหน่อยหนึ่ง
วันนี้เนาะ
อืม
อ่าจะเพิ่น
เป็นอันนั้นจ้ะ
สาบเด้วานอยู่เจ้าสาบมาเด้ตอนแรกอยู่เจ้าก็สาบ
อืม
แก้วไปเฮ็ดเฮือนน้องไม้บาน
โดย
อืม
ที่สามสิบเอ็ดเปิดช่องจุด
อืมสามสิบเอ็ดน่ะบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดแต่เช้า
เฮ็ดอยู่ไสเฮือนน้องดาบ่
โดย
โอ้อืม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 พี่น้องเนาะความคืบหน้าบ้านเฮือนของน้องจ้อยพี่น้องเอ้ยเอาเวียงคิดว่ายันว่าเพิ่นอุปเบิดอุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะมาแล้วบัดนี้เปลี่ยนดุงเราเปลี่ยนแผนเนาะเฮ็ดเฮือนน้องดาก่อนเนาะเฮ็ดเฮือนน้องดาก่อนเพื่อจะอ่า <coughs> ให้เพิ่นสะเพิ่นยังบางเทื่อบางทีเพิ่นอาจจะอยากเอาลูกเพิ่นออกมาเนาะ
โดย
เพิ่นอาจสิอัดประตูประต่างสาบแล้วแหละเพิ่นสิมานอนอยู่พี่หั่นแหละพี่น้องเนาะตามที่ลุงเว้าหั่นแหละพี่น้องก็เลยเพิ่นเลยอันก็เลยอันหยุดเทือนน้องจ้อยไปก่อนมีแต่ว่าขึ้นอยู่กับทางลุงคือกันเฮาก็แบบว่าแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดอ่าเดี๋ยวสิเข้าไปถามเบิ่งลุงอีกว่าไม้ทางไม้เพิ่นติดต่อมาอยู่บ่ไม้คืออ่ายังคือเพิ่นยังบ่เห็นเพิ่นโทรใส่บ่เวียงนะโอเคเนาะน้องจ้อยเนาะอ่าจังใดก็พุ่นแหละเพิ่นถ้าเพิ่นว่าแล้วพุ่นแหละเฮาจังได้เอาเข้ามากระเบื้องกะ
โดย โดย
กระเบื้องเดี๋ยวถ้าเพิ่นว่าเพิ่นแล้วเฮือนน้องดาแล้วเฮาจังซื้อเข้ามาเอาตัวนี้ก่อนให้เพิ่นเฮ็ดตัวนั้นก่อนก็ได้เพราะว่าคนบ่หลายครับมื้อใดคนหลายก็ให้เพิ่นแวงมาเฮ็ดทางนี้นํ
โดย
เดี๋ยวอ้ายก็สิบอกเพิ่นอีกเทื่อนึงคนบ่หลายคือว่าสิแยกกันบัดงานสาบงานโบกเนี่ยมันก็บ่ทันเนาะ
โดย
โอเคโอเคจังใดก็อยู่ดีมีแฮงปีใหม่
โดย
ให้ร่ำให้รวยอ่ะ
โดย
ตั้งใจเป็นคนหูผู้ดีของผู้รักผู้ใหญ่หลายๆคนตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
<coughs> พัฒนาตัวเองไปนำเฮียนโบกอยู่บ่ไปเฮือนน้องด่าน
โดย
อ่าต้องเฮียนโบกต้องเฮียนสาบพัฒนาตัวเองไปนำอ่าหมู่บอกหมู่หยังก็เบิ่งหมู่หมู่เฮ็ดแนวใดก็เบิ่งหมู่
โดย
อ่าหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากนำคือเก่าหั่นแหละพี่น้องตอนแรกคิดว่าอุปกรณ์เพิ่นเบิดพี่น้องฟังเบิ่งพี่น้องเนาะลางเทื่อก็อาจจะมือสองมือนี่ถ้ามันยังอ่าวุ่นอยู่กับอ่าเรื่องของรจนาบางเทื่อเฮาก็อาจสิบ่ได้ขึ้นมาอีกนะพี่น้องก็มีแต่ว่าถ้าเพิ่นสิเฮ็ดเทื่อน้องดาแล้วนะพี่น้องโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ